อยากเห็นปลาบูทองเล่นให้เบิ่งแน่
อยากเห็น
มันต้องมี เอื่อยมีอายแล้วก็แม่ก็สิเป็นปลาบูลอยน้ำนั่งก็สิเอาห้ำมาโห้ยให้แม่กินน้ำมือเศร้าเด้
ตัวของเรามีนามอยู่แล้วว่าแม่คณิษฐา
บ่แม่นสิมาแม่คณิษฐาจังใดเนาะเอาไหมยังสี่สร้างมื้อนี้เจ้าบ่ต้องเป็นคนเอา
แล้วก็เป็นหมาตี
โอ้ย ปลาบูทองแม่ซีเจ้าสิเป็นอย่างเจ้าว่าขันบ่มีคนแล้วต้องเป็นอย่างเอา ถ้าไม่ใช่คนปลาบูทองเจสี่ต้องรับบทเป็น
เรือ
โอ้ มันบ่แม่นเรืออยู่ในน้ำแม่ซีอยู่ในน้ำแม่อยู่ในน้ำ
แนะนำ ปลาหอย
โอ้ย มันสิดิ้นได้เด้มันสิดิ้นได้
เอาเต่า
โอ้ย ปลาบูแม่
โอ้ยไอ้กูเป็นปลาบูเนี่ยกูจะว่าผูเป็นโล
โอ้ย มื้อนี้อยู่ที่ผู้บ้านข่อยได้ 2,000 กว่าโลพุ่นเด้เพิ่นจับได้ลอยน้ำจังซี่เจ้าต้องรับเป็นปลาบู
เอา
สมมุติเจ้าเป็นปลาบูมะ ลอยน้ำ
ลอยจังได
ร้องพร้อม ร้องเพลงไปน้ำสงสารแต่แม่ปลาบูน้ำอาจารย์สงสารแต่แม่ปลาบู
เอาร้อยจังไดแม่
เอาเจ้าจะค่อยๆไปสิข้านค่อยๆมา ปลาบูหน่อยเนาะ แบบน่ารักน่ารักปลาบูน่ารักเอายิ้มใส่กล้องก่อนเอาปลาบูยิ้มใส่กล้องเอาปลาบูยิ้มยิ้มแม่ยิ้มก่อน เดี๋ยว ยิ้มบ่ได้เห็นแลบลิ้นปลาบูบ่มีลิ้นปลาบ่ได้มีลิ้นบ่เป็นงู
ปลาพอมึงยิ้มมาบอกปอบมึง
เอาย้ำดีๆย้ำที่แม่ยิ้มแบบปลาแม่ จะเห็นปลาหมออยู่ในตู้บ่มันวางได้เกาะ เห็นดู ปลาหมอในตู้ เอาสมมติว่าอันนี้มีคนมาให้เนี้ยมีคนมาให้เนี้ย แล้วบ่สิมาไว้ได้เกาะ เอาวันนี้ปลาบูทองลองเพลงมาห้อม1 2 3มา
แนะนำกับพี่ว่าคอนเสิร์ตที่ร้อง
โอ้ยมันเป็นเพลงประกอบละครต้องร้องเองเล่นเองค่อยๆบ่ต้องเคลื่อนตัวแห้งเอาอยู่กับทีนี่แหละเอาตอนนี้สมมุติว่าลูกกำลังสีมาให้อาหารแล้วเอาร้องเพลงมา
สงสารแต่แม่
ว้าย ละครไทยเวทีหมอลำร้องหมอลำเอาไหม
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา โยกนางเอ๋ยเป็นลูกกังฟ้า ถึงเวลา มาแล้ว
เอิ้นหาลูกมาเลยเอิ้นหาลูกเอิ้นหาลูกเอิ้นหาลูก
อีเหี้ย
โอ้ย เอิ้นไปเลย
เอาลูกไหม
สงสารแต่แม่ปลาบู สงสารแต่แม่ปลาบูอาศัยอยู่ในฝั่งโขงคา นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้า นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้าถึงเวลามาหล่อนหำ
กูทามึงแต่มือสาวกูทา มึงแต่มือสาวจนกูอยาก
โอ้ย แม่ปลาเดี๋ยวนี้คือว่าออกมาได้เลยในบทเนี่ย
เอา
ปลาต้องลอยน้ำอยู่ซื่อลูกเขาสิมาห้อยห้ำ
บัดที่แรกบอกกูร้องเพลงบัดนี้ว่ากูบอก
ลอกแล้วมันเปิดบทแล้ว
คือสวดลวดแท้
ที่
บัดนี้ลูกลอกออกมาต้องเฮ็ดตาสงสารหน้าสงสารใส่กล้องเด้หิวเหงือเด้หิวเหงือหิวเหือถ้ากินโดนแล้ว เฮ็ดปากพังงาบพังงาบคือสิตายหิวเหงือ เอาไหมตุ๊ตับลองต้อลูก
ล่อนตายละล่อนตายแต่หำแก่ร่อนตายตั้งแต่หำแก
หิวเยอะหิวเยอะ
่ร่อนหำแก่และแต่หำอ่อนนางเอ๋ยเอาหำมาร้อนนางเอ๋ยเอาหำมาร้อนเอาหำมาร้อนให้แก่แม่ป่า
หิวหิว
สงสารนางเอ๋ยกำพร้าสงสารนางเอ๋ยกำพร้าพรำเรียกหาแม่
โอ้ยเอาต่ออีปากมึง
กะสิวานอยู่นี่เด้
กูมีไอ้ปาก
เอา ความหิวไหมปลามันบอกว่าอะไรได้ตอนนี้
นี่แหละ ว่าหมอหิว
ไปยัง
เฮ็ดให้เป็นฆาตกรได้นี่
อุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตบาดครับพี่น้องครับ
อันนั้น
มงกุฎนางเอกรุดครับบ่ได้บ่ได้
เอาป่าอย่างคือมีมงกุฎ
จังสี่เด้
ปลามีดแกน
โอ้ย
เกิดมากบ่เคยเห็นตะเกียดอก
ต้องใส่ปลายังเกาะ
ปลามีดแกน
โลละโลจากบาทเนี่ย
อ
โลเท่าไหร่
หย่าง
ปลามีแก่โลจากบาท
360
ปลา อยู่แม่น้ำใดเนี่ย
แม่น้ำลิงซีเกียง
อุ้ย เอาพร้อมลาห้อยห้อยห้อย
5 บาทก็บ่ซื้อกินเด้อแต่เฉียดให้
เอาห้อยห้ามล่ะหิวได้ไหมล่ะ เอ้ยหิวไหมเอ้ยหิวห้ำ
ตัวข้ายังมีนามว่าเอื้อย ชีวิตของเอื้อยช่างน่าสงสารยิ่งนะ
เขาหูแล้วอีห่ามึง
ก็ไม่ใครเว่าแน่ตี
เดี๋ยว มันเป็นบทเขาเจ้าเฮ็ดหิวอย่างเดียวเจ้ามีหน้าที่แต้วสุกัญญามาเอ้ยหิวอย่างเดียว
สิเอิ่นอยู่
หัวหน้าแม่นแห่งมาเมืองในห้าเขาจ้างเขา
ให้เพื่อนจ้างต่อ
เอาตุ๊บตับต่อลูก
บ่
ฮะ
ไป
เป็นยัง
ยันติม
action ต่อเลยตุ๊บตับ
แม่จ๋า แม่บู แม่บูจ๋า มากินฮามเร็วแม่
เลื่อยมากินห้ำ
แม่จ๋า
เลื่อยมากินห้ำ
ลอยมาทำแม่ล่ะ
เลื่อยมากินห้ำเลื่อยมาเรื่อยๆเลื่อยมาค่อยๆเลื่อยมา
เฮ็ดปาก
เฮ็ดปากพร้อมเฮ็ดปากน้ำ
บูบูบู
วันนี้สมมุติว่าพ่อน่ะลูกได้กินห้ำแล้วพ่อลูกสิบ้างไหน
บู บู
อะ ไอ้ยา ไอ้แม็ก
เป็นหยังล่ะ
น้ำท่วมชัยภูมิ
เป็นหยัง
มีหอดแขยาก
แค่ เจ๊
เดี๋ยวเจ้าเป็นปลาเพราะเป็นหมาสิมาเสียจังได
มีหอด แม่จ๋าแม่ทาเอ้ยโดนบ่แม่
บู
เอาแม่เว้าบ่ได้ตี
ปลาพร้อมเอาได้บ่
เราบอกบ่ได้เราบอกบ่ได้
แม่จ๋า
บู
เมื่อวานนี้แม่คือตัวน้อยๆนึง สงสัยแม่อิ่มหัวอาหารแน่นอนเลย ลูกจะร้องเพลงให้แม่ฟังนะ
แต่น้ำมีหอยไปที่คอนเสิร์ตปะ
ชีวิตลุงโลดกระโดดโลดเต้นระว่างลำกินทำมาหากินเป็นเด็กท้องนา
เดี๋ยว
เดี๋ยว ไม่อย่าง
เนี่ยคือร้องเพลงนี้กูฟัง
เอาตอนแม่เป็นมนุษย์แม่ชอบร้องเพลงนี้
คือตอนนี้เจ้าไปกลับซาดไปเป็นปลาแล้วเจ้าต้องฟังเพลงเขาร้องเจ้าบอกว่าได้ รถใบยังเดียวเจ้าเรียนละครใบยังเดียว
อาปากแม่ลูกจะป้อนห้ามนะแม่นะ
แม่
ไม่อย่างนอกบาดเนี่ย
อีไง
อันอย่างน้องอาย
กูบอกให้ไปซักผ้าซักแพงมานั่งเล่นหนังอยู่นี่เนี่ยเสื้อผ้ากูนี่มีใส่บ้าง ปฏิโท ยืมเนี่ย
เอ้ยมาให้
กูบอกไปซักผ้าบอกไปซัก บอกไปซักผ้า
เอ้ยมาให้อาหารแม่อยู่นี่
ให้อาหารแม่หยังอีห่านี่ที่สวนเขาเล่น
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มึงสวนเขาเล่นเฮ็ดหยัง
คือมงกุฎแตก
มึงสวนเขาเล่นตี มันต้องซักผ้าซักแพรมึงสวนมาเล่นเฮ็ดหยัง ฮะ
น้องอายเอ้ยเจ็บแล้วอย่าตีเอ้ยหลาย
อีนี่บ่ได้เวียกได้งานอีหลีพ่อกับแม่มึงยังสิว่าจัง
เจ็บ
ปฏิโท
เจ็บปวดแล้ว
เป็นเด็กๆน้อยเฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่
เอ็มเดี๋ยว
งานซอยพ่อซอยแม่บ่เป็นติอยู่งั้นน่ะนะ
อย่าตีเอ้ยหลายเอ้ยเจ็บน้องลา
กูพี่
เอา
เอาตอนซ้อมมันตีข่อยเนาะ
อีเป็ดมึงเอ้ยเนาะ
แม่ปลาบูเลื้อยมาเอาเงินก่อนครับมีมาลัยครับมีมาลัยด้วยเลื้อยมาเลยครับเลื้อยมาเดี๋ยว ได้
โอ้ยอย่ามาปลาบูถอ
หามยางเด้อ
เบิ่งไปเบิ่งมาจะได้มาเครื่องงูเลื้อยออกจากท่อแท้
เอาคือได้ผู้เดียว
สอท่อบอม
อ๋อสอท่อบอม
เป็นผู้ใดอ่ะ
จักแม่มันล่ะ
ตีบรวมบ่
กลับมา
ตีบรวมบ่
1 2 3กิ้งมาอีกรอบนึง
กินปลาบูต้องกินแมง ปลาบูต้องกินแมง
เวทีเน่าแล้วนี่
เป็นยัง
แมงวันตายซะนี่
เจ้าเหยียบ
เอากิ้งกลับมากิ้งกลับมา
มันคือหมูตกรถเถอะ
ไม่ยังยิงไปเนี่ย
ลูกแม็ก
ลูกแม่ขูดขามัน
ผู้ใดติดส้มตัว
จันตั้มเป็นผู้เห็นเวที
โอ้ยตามเอ้ยมึงเห็นบาปแม่แล้วตา จักสีมึงกระบอกออกนี่จักสีมึงกระบอกออก โอ้ย
มา
กูบอกว่ากลับไปเวียกเหตุงาน มึงไปเล่นๆน้อยๆออกมาเล่นจังสีได้จังได
ไงขอโทษ
จังสีได้จังไดฮะทุกอย่างเคยซักผ้าเถียงกูตีเถียงกูตี
เลยบอกกล้าเถียงน้องลา
เถียงกูตี
บ่ได้ว่า
ปฏิโท คันนี้แม่หูมึงจะมาจังไดมึงจะมาจังได
เลยเจ็บแล้วล่ะ
ละ
เลยเจ็บแล้ว
เจ็บพอมึงบอก แม่เลยเป็นปลาดิ แม่เลยเป็นปลา พุ่น อีเอื่อย
เอา
กูอยู่ในน้ำด้วยนี่
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำด้วย
บอคือความหมายคือข่อยยามันนี่ข่อยคือว่าเจ้าพ่อแม่นป่าดิ
เป็นยัง
พี่ กูอายุกูเลยมาคือป่า ตกลงกันไหมปะ
เอาแบบไหน
โอ้น้อยออกผู้ใดคือเลยโอ้น้อยออกผู้นั้นเป็นป่า
ได้ยังเกาะ
โอ้น้อยออก
โอ้น้อยออกเฮ็ดตั้งไหน
เอานี่ดิ
โอ้สามคนเนี่ย ผู้ใดแปลกประหลาดโม
เป็นป่า
ให้เป็นปลา เปลี่ยนติเปลี่ยนบทกันเอามาเอากล้องจับพี่น้องครับเอาโอ้น้อยออกเด้อเอาผู้ใดแปลกสีคอยนับให้
เออ
ฮอตได้ยินเสียงสามจะค่อยเอาเด้อ
โอลา
เอาหนึ่ง สอง เดี๋ยวพอได้สามอยู่โอ้ย
หาว
สามสักกัน
เก็บมันกูเป็นปลาอีก เก็บมันกู
เอาไหมเอาหนึ่ง สองสามเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าขาวผู้เดียว
แม่เจ้าขาผู้เดียวตุ๊กไก่ดำ
ใจ นี่
เจ้าปิ้นออกว่าหันน่ะ
เจ้าปีนแม่
หลักฐานกล้อง
เอา เอาไหมเอาไหมเอาไหมเสร็จเอาไหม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 เพื่อความชัดเจนค้างไว้ค้างไว้อย่าเฝ้าไปใส่
โอเค กล้องจับเด้อ
ค้างไว้หนึ่ง สอง เดี๋ยวโอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าฟ้ากันเป้าปะนั่น
หามันก็ใจกระสิขาด
พร้อมเร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสามเอ้า
เจ้าคือเก่า เขาไปทางบ้านไปรีเบิ้งเอาว่าเจ้าคือเก่า
ผู้ใดผู้ใดนะ
ยุติธรรมบักคัก
เออ
ไม่ใช่ซี่แม่เนาะ
ค้างไว้แบบนี้ต้องค้างไว้ค้างไว้
เอา ดี
หนึ่ง สอง สามเฮ้ย สองสาม
นั่นนั่น
สี่ เจ้าอีหลี
ก็จะคอยถือโกงนี่แหละ
บ่โกงแม่
บ่ได้โกงเอาเริ่มไหมอีนี่รอนล้ำไหมกูออกมาพ่อ
โอ้เอาไหม acting ไหมไปเนี่ยโอเคเด้อเอา
acting ไหม
อย่าให้กูเมบโดนหลาย
นับไหม เป็นยัง
กูค่อยแข็ง
โอ้ย มันเลื่อยโดนแห้งตี
เมียลมฮอดกับแป้นพอดีเลยนี่
มีบลงไปใส่มงกุฎพร้อมใส่มงกุฎพร้อม
เอาพร้อมทีมงานถึงพร้อมเอาไหมเด้อเอาอันเก้าลบออกอันเก้าลบออก
บุ้ยใส่มงกุฎเขาแล้วแหม่
เป็นยังอ่ะ
เบิ่งแกนึงก็คือนางเอกหน้าขี้เบิ่งแกนึงก็คือหงอคงนี่ล่ะ
โอ้ยมันคือหลายอันเถอะเลย
อ่ะมีบลงไปมีบลงไป
แย่ เจ้าเป็นปลาแล้วเด้อ
ลอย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 
ว่าว่าได้
เป็นปลาแซลมอนมาได้จะเป็นนางแพง
โอ้ยสิไปเซลมอนไอ้อย่างปลาบูทองล่ะมันมีกฎว่าเป็นปลานี่บัวบัวจะได้ซื้อมันบอกว่าได้
อุ้ยใครว่าจะเป็นคือข่อยได้แม่
โอ้ย ใครเป็นผู้กำกับ เขาจะเป็นผู้กำกับพร้อมเลยเอาเมฟลงไปเมฟ
แม่จ๋า
พร้อม
แม่จ๋าแม่ แม่มากินห้ามของลูกเอื้อยแล้วอันนั้นนั่นนั่นนะ อาปากแล้วแม่นะอันนั้นนั่นนั่นนั่น
แม่อีไง กูบอกซักผ้าซักแป๊บเนี่ยกูบอกเห็นจ้ะ
เอ้า วันนู้นทั้งพี่
โอ้โอ้โอ้ไม่เอาไม่
เดี๋ยว
เอาต้องเป๊ะมานั่นทีเดียวนี่
ผู้กำกับอยู่พี่ได้เลย ผู้กำกับอยู่พี่
เว้าบ่ได้เป็นป่าเว้าบ่ได้
ผู้กำกับอยู่พี่แม่เอาไหมหนึ่งสองสาม action
อะกินแม่กินนะนั่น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 
แม่อีไง ปฏิโทกูบอกซักผ้าซักแป๊บเนี่ยคือบ่ซักเลยนี่ฮะมึงเบิ่งเลยนี่กูที่มีผ้าใส่บ่
เคยมาให้อาหารแม่
อาหารแม่อยู่ใส่
นี่แม่
เดี๋ยวนี่มึงกี่เกียรสลังงามาเล่นกับอีนี่มันบ่มาเล่นกับอีนี่มันต่อ
แม่มึง
ฮะ มึงไปอยากคือซ้อกับมาเล่นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ่ซัก
แม่นี่
แม่มึง
ผ้า
แม่ได้นี่
คือบ่ซักผ้าฮะ
แต่กันเอ้ย
แม่มึง
ตายกันไม่เป็นปลาบู
ปลาบูอยู่ใส่มันปลาบูดอกเนี่ย
มันเอ้
ปลาบูมัน
แม
ย
บ่แม่นปลาบู
่มึง
เอ้ยเอ้
มันบ่แม่นปลา
แม
ย
บู
่มึง
ฮะมัน
เอ้ย เอ้ย
แม มึง
อันนี้
แม่มึง
เป้า
เดี๋ยว
เอาคือเป็นมวลๆใช่หรอ
ตีแบบใดดิเจ้าผิดกันกับน้องเด้อนี่
ฮะ
เจ้าผิดกันกับน้องคุณเด้
เอากูไปต้มซะไป
ไม่ยังเกาะ
เอากูไปต้มซะ
แม่จะต้องตั้งใจเลยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขากำลังแคสติ้งละครอยู่ฮะเจ้าเล่นดีฮะเจ้าเล่นเป็นอีหยังสุมาลินนั่นดิ
โอ้ยนมัสการเจ้าค่ะ
เอาเว้ย
แม่ปลาบูต้องใส่ก่อนเป็นเซเลอร์มูนก่อน ได้แล้ว
บุย
บู
ถ้าเขาขาง่วงเขาก็ตีแห้งไปนี่แล้วนะ
เป็นตาได้อยู่บ่ผู้กำกับ
คืออยู่เด้แล้วคือ
ตี
คืออย่างนี้
ข่อยว่าบ่คือดอก
เอาไปอย่าง
ไปเบิ่งล่ำยี่หลีซะข่อยว่า
มุ้ยอีหามึงมือนี่เอามาหลายอันหลายแนวบ่ได้มีแต่ลำ
มีหยังแน่
เอากันละครที่เขาแคสนี่เด้เนาะ
ว้ายมีอยู่
คู่กรรมมันติ
ทารุ่นว่า1 2และ3ผู้ใดที่ได้เป็นอังสุมาลิน
ดี
แม่มึง
ข่อยไปเปลี่ยนชุดใหม่ก่อนสันนะ
ก็บรี
โอ้ย
ก็บรีเรื่องเมืองสมารี
โอ้ย
แมน
เอา
เฮามาแคสซื่อ
แต่นักแสดง
ซ้อม
นักแสดงแท้เขาพร้อมแล้วเด้
เอาเราบอกกูมาแคสให้อย่างฉัน
เอาเขาแคสปลาบูทองนี่ไหมใหญ่ตามนี่ไหม
นี่แม่บ่เบิ่งเฮียนตินี่ฉากนี่เป็นปลาบูทอง
เรื่องนี้บ่เอาแล้วมันบ่คือ
เศร้าซะไป
ทะเลเลี้ยงไหมทะเลเลี้ยงไหม
ไปเฮาไป
ไปกลับบ้านเราเถอะแม่
กลับบ้านเรา
แต่สั้นแล้วเนาะหั่นน่ะ
กลับมาเด้อ
เก็บมาตับ
แบบนี้ก็ได้ตี เอา ป้าถั่ว จากว่าเป็นมือในกูเรียนซ้ำเนี่ยน่ะ โอ้หนอชีวิตจวง บ่ผาตนาอีหยังอีกแล้ว
เธอเป็นปลาบู่ที่ช่างน่าสงสาร หลังจากที่ลูกเธอได้ทอดทิ้งไป เธอได้แต่รอคอยที่จะรออาหารมากินอีกครั้ง เธอได้อ้าปากรอคอยเหยื่ออีกครั้ง อาขึ้น แล้วเธอก็แลบลิ้นออกมา มองไปหานักดนตรี แล้วเธอได้ตะโกนดังๆขึ้นว่า
บักควายเอ้ย
สวงไปแย่ สวงไป
มันมาก็คือปอบนี่แม่
ขอบคุณความแห้งใจพี่น้องทุกท่านครับเมื่อนี้ครับที่มาเป็นกำลังใจกับหมอลำสาวเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญา